สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพนะคะ ดิฉันรัติกรจารุเกษตรวิทย์ดำเนินรายการค่ะ พบกันเป็นประจำทางสถานีโทรทัศน์ News1 นะคะ ช่องทางในการติดตามรับชมมีหลากหลายช่องทาง ไม่ว่าจะเป็นผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียมนะคะ ที่เราขยับปรับเปลี่ยนกันมาในเดือนนี้หลาย ๆ ท่านก็คงจะได้ขยับมารับชมกันอย่างต่อเนื่องในช่องทางอื่น ๆ ซึ่งรวมถึงผ่านทางโซเชียลมีเดียด้วย Facebook YouTube นะคะ มีคลิปต่างๆทาง TikTok ด้วยนะคะ แล้วก็รวมถึงทาง instragram แล้วก็อีก 2 เว็บไซต์ www.mgronline.com แล้วก็ newsonelife.com นะคะ ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะย้อนหลังกลับไปชมทาง YouTube ก็ได้หรือว่า Facebook ก็ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงแชร์รายการนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับคนอื่น ๆ ด้วยนะคะ รายการปฏิวัติสุขภาพกับปานเทพออกอากาศผ่านทางสถานีโทรทัศน์ News1 ทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสบดีค่ะ ตั้งแต่ 3 ทุ่มครึ่งเป็นต้นไปนะคะ จากนั้นจะออกอากาศซ้ำในวันถัดไปคือวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา 8 นาฬิกา วันเสาร์ก็ชมได้ค่ะ ตั้งแต่ 10 นาฬิกา 30 นาทีนะคะ เอาละค่ะ วันนี้กลับมาพบกันนะคะ กับอาจารย์ปานเทพ พัวพงษ์พันธ์ คณบดีวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก มหาวิทยาลัยรังสิต สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอต้อนรับด้วยยาลมนะครับก็เปลี่ยนแพ็คเรียกว่าบรรจุภัณฑ์นะครับ
ค่ะ ค่ะ
สีสันสดใสสวยงามนะครับ
ค่ะ
ใช้ชื่อตรงๆนะครับ ไม่ต้องค้นคำอื่น เพราะเดี๋ยวอาจจะมีคนใช้ชื่อแบบเดียวกัน
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้ว่ายาลม 300 จำพวก แล้วตำรับยาสมุนไพรไม่ครบ
อ๋อค่ะ
คุณจิไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย.
ใช่ใช่ ไม่เหมือนเรานะ
ไม่เหมือนไม่ได้ผ่านการตรวจคุณภาพ
ค่ะ ค่ะ
ตัวสมุนไพร
ค่ะ
การตรวจหาสารพิษโลหะหนัก
อืม
ไม่มีนะครับแต่อันนี้ขึ้นทะเบียนอย.นะครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมจะขออนุญาตให้ดูกล่องนิดหนึ่งนะครับท่านผู้ชมสำหรับอันนี้บรรจุภัณฑ์ใหม่นะครับ
ค่ะ อา ค่ะ
ยาลมตราปานเทพคุณสมบัติเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ อันนี้ก็จะเป็นยาที่ท่านผู้ชมก็คงจะรู้ว่ามาจากตำรับยาที่ปรากฏอยู่ในแพทยศาสตร์สงเคราะห์
ค่ะ
นะครับ ซึ่งทะเบียนอย.ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับ
ด้านข้าง
นี่ครับ ทะเบียนเลขที่เห็นไหมครับ G291/66
อืม
เป็นทะเบียนอย.นะครับ
ค่ะ
แล้วก็อันนี้นอกจากนั้นในนี้ก็จะมีที่ไปที่มานะครับว่ามีเอกสารกำกับยา
ค่ะ
นะครับอยู่ข้างใน แล้วก็สีสันสดใสลงเคทอง
อืม
นะครับสรรพคุณเหมือนเดิม
ค่ะ
นะครับ เรียนให้ทราบว่าผมทานทุกวัน
ค่ะ
ทุกวันนะครับ วันละ1ซอง
ค่ะ
ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตำรับที่เราไปตรวจสอบสารต้านอนุมูลอิสระ คือเราเคยตรวจก่อนหน้านี้แล้วว่า
ใช่ค่ะ
มันติดอันดับระดับโลกนะครับ
ค่ะ
ในสรรพคุณตอนนั้นตอนสมัยในแพทยศาสตร์สงเคราะห์เขียนเอาไว้ว่าตำรับยานี้ถ้ารับประทานเท่าผลสมอ แก้มือตายเท้าตายแก้ลม300จำพวกก็หายสิ้นแล
ค่ะ
รับประทานได้7 วันเสียงดังจักจั่นเรไร
อืม
รับประทานได้15 วันเสียงดังนกการะเวก
ค่ะ
รับประทานได้นานๆเสียงดังหงทองในถ้ำคูหาสวรรค์ รับประทานได้1 เดือน เรียนพระไตรปิฎก 84,000 จบคาถาปัญญาสว่างปราศจากพยาธิ500 จำพวก ก็หายสิ้นแล รับประทานได้6 เดือนจักสุ คือตาสว่างทั้งสองข้าง
ค่ะ
รับประทานได้7 เดือนรู้กำเนิดเทวดาในชั้นฟ้า รับประทานได้8 เดือนพระเวสสุวรรณลงมาสู่เราแล
ค่ะ
รับประทานได้9 เดือนอายุยืนได้ถึง200 ปี
ค่ะ
ใครรู้ตำรานี้แล้ว ไม่ทำกินเหมือนเหยียบแผ่นดินผิดเลยทีเดียว ท่านคิดตำรับยานี้ท่านคิดเป็นปริศนาอย่าได้สนเท่เลย
ค่ะ
ใครรู้ตำรับยานี้แล้วได้ทำกิน จำเริญอาหารด้วยแล ตำรับยานี้เนี่ยเป็นตำรับยาปิดท้ายในตำราแพทยศาสตร์สงเคราะห์ในสมัยรัชกาลที่
ค่ะ
5 ความหมายก็ดูแล้วว่าสำหรับคนที่ต้องการเป็นแก้ปัญหาธาตุลม
ค่ะ
ซึ่ง อย่างผมเนี่ย ต้องคุมโทนด้วยเสื้อที่อบอุ่นใช่ไหมครับ
ค่ะ
ลักษณะแบบนี้ก็จะเป็นลักษณะธาตุลมความคิดเร็วนะครับ แต่ก็จะทำให้ร่างกายอบอุ่นเพื่อสมดุลใช่ไหมครับในขณะเดียวกันก็รับประทานธาตุลม
ค่ะ
แล้วก็จะทำให้กระบวนการในการขับเคลื่อนลำไส้และเลือดลมเนี่ยดีขึ้นผมทานทุกวันตอนนี้ ทีนี้ตำรับยานี้ไม่ได้บอกว่าเรารับประทานแล้วจะอายุยืน200
ค่ะ
ปีนะครับ แต่ระบุซ่อนปริศนาทางยาและปริศนาทางธรรมเอาไว้
ค่ะ ค่ะ
ยาลมรสขมร้อนด้วยขมด้วยร้อนด้วย
อืม ค่ะ
นะครับ ซึ่งมันก็จะมีสรรพคุณในการช่วยบำรุงน้ำดี ขับลม
ค่ะ
แน่นอนครับธาตุไฟก็เป็นพลังงานแห่งความร้อนใช่ไหมครับ แล้วในขณะเดียวกันก็จะทำให้ย่อยไขมันได้ดีขึ้น นะครับ ยังไม่นับฤทธิ์ในการต้านอนุมูลอิสระก็ติดอันดับระดับโลก
ค่ะ
นะครับขมร้อนยานี้จึงเลือกคนคนไม่ได้เลือกยานี้ไม่ใช่ทุกคนจะทานได้
อันนี้สำคัญ
อันนี้สำคัญ
ค่ะ
แล้วก็ผมก็จะรับประทานนะครับครึ่งถ้วยชา ชากาแฟ
ค่ะ
ครึ่งถ้วยพอน้ำให้น้อยเพราะว่าจะประหยัดเวลาในการดื่ม
ใช่ค่ะ
พออุ่นลงพอดื่มได้กรึบเดียวหมดตามด้วยน้ำลงไป
ค่ะ
นะครับดื่มน้ำให้เยอะ ตำรับยานี้ก็จะมีข้อดีสำหรับคนที่อายุมากแล้วเลือดลมอ่อนแรงลง และถ้าเป็นคนติดเตียงก็เห็นชัดคือชีพจรอ่อนแล้ว
ค่ะ
นะครับธาตุไฟขาดก็จะตำรับยานี้ก็จะไปช่วยเสริม ธาตุลมโดยตรงเนี่ยนะครับทำให้การเคลื่อนทุกอย่างดีขึ้น
ค่ะ
ทีนี้ตำรับยานี้ผมก็เรียนให้ทราบว่า เราจะไม่ใช้คำว่าตัวเลขคือยาลมตราปานเทพไปเลยเพื่อป้องกันการสับสนมี ในตลาดเนี่ยมีคนใช้ชื่อซ้ำๆโดยที่ ตัวยาไม่ถึงก็มีเพราะไม่ได้ขึ้นทะเบียนอย.ไม่ต้องมีใครตรวจคุณสมบัติสมุนไพรก็ไม่มี
ค่ะ
ถึงแม้ว่าจะทำได้อาจจะไม่ครบก็ได้แต่อันนี้เราผ่านกระบวนการในการตรวจสอบแล้ว
ค่ะ
เป็นตำรับยาแผนไทยของชาติประกาศในราชกิจจานุเบกษา
ค่ะ
นะครับถ้าใครอยากรู้คำถามผมเคย list เอาไว้ 20 กว่าคำถาม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ให้ไปค้นในเว็บ Manager ดู
อืม
นะครับก็จะรู้สรรพคุณตำรับยานี้
ค่ะ
ก็เรียนให้ทราบว่าปัจจุบันชื่อยาลมตราปานเทพมีทั้งขนาดกล่องใหญ่และกล่องเล็ก
อา ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้นะครับกล่องใหญ่ก็30 ซองกล่องเล็กก็5 ซอง
อา
นะครับนี่
อาหมุนด้านนี้นะคะอาค่ะ
นะครับ กล่องเล็กก็5 ซองสำหรับคนอยากทดลองแล้วก็ยังมีฟ้าทลายโจร
ใช่ค่ะ
นะครับอันนี้รู้จักกันอยู่แล้วไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเป็น
<chuckles> ยาขาวทุกอย่างผ่านอย.หมดเลย
ผ่านอย.หมดนะครับยาขาวก็ขึ้นทะเบียนอย.นะครับเป็นต้นนะครับ
ค่ะ ค่ะ อ้อที่กล่องของยาลม300จำพวกเนี่ยกล่องใหม่เนี่ยนะคะมีทั้งภาษาจีนและภาษาอังกฤษให้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่ใช่ใช่
เผื่อว่าใครที่อาจจะเอาไปต่างประเทศหรืออะไรหรือว่าสื่อสารกับเพื่อนชาวต่างชาติเพราะว่าจริงๆแล้วคนหันมาสนใจตะวันออกก็คือมาสนใจตำรับยาของไทยมากขึ้นด้วยนะคะ
ครับ ครับ เอาละ วันนี้ท่านผู้ชมเห็นตัวอย่างไหมครับว่าผมทำผลิตภัณฑ์มาในสิ่งที่ไม่เคยมีใครได้ยินตำรับยาพวกนี้เลยเอาจริงๆแล้วคนไทยคุ้นกับยาหอมมากกว่ายาลม
ค่ะ ใช่ค่ะบางคนยังสับสนอยู่จนถึงทุกวันนี้ค่ะ
ไม่เหมือนนะครับ ยาหอมบำรุงหัวใจ
ค่ะ แก้วิงเวียน
ยาหอมแก้ลมกองละเอียด
ใช่ค่ะ
ยาลมแก้ลมกองหยาบในระบบทางเดินอาหารพอแก้ได้มันก็จะแก้โดยรวมได้ยาลมกับยาหอมจึงมีวัตถุประสงค์ที่ไม่เหมือนกันนะครับทีนี้เราพูดเรื่องแบบนี้เนี่ยก็เลยอยากจะชวนท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องสมุนไพร และอยากจะ หาแนวทางใหม่ๆในอนาคตนะครับ แน่นอนทั่วโลกในยุคปัจจุบันความรู้ วิทยาการ มันถึงกันหมดทั้งโลกนะครับอ่านงานวิจัยได้ก็ทั้งโลก เรียนข้ามศาสตร์กันแม้ไม่เคยมีความรู้ในศาสตร์นั้น
ค่ะ
ก็เรียนรู้ได้เข้าไปฟังเลคเชอร์ได้อยู่ดู
ค่ะ
YouTube ได้ใช่ไหมครับ แต่ วิชาการแพทย์แผนไทย ไม่สามารถจะเรียนต่างประเทศได้
ค่ะ
เพราะ เป็นภาษาไทย และต่อให้จะแปลก็มีความสลับซับซ้อน ไม่ง่ายเพราะ
ค่ะ
วิชาการแพทย์แผนไทย เป็นวิชาการแพทย์ที่มาสายทางพระพุทธศาสนา
ใช่ค่ะ
นะครับ ท่านผู้ชมที่สนใจ เรื่องนี้เรื่องการแพทย์แผนไทย เรียนให้ทราบว่าปัจจุบันนี้ ใครก็ได้สามารถเรียนการแพทย์แผนไทยได้คำว่าใครก็ได้คือวุฒิการศึกษา ม.3 ขึ้นไป
ม.3
แล้วก็ อายุเท่าไหร่ก็ได้แล้วบอกว่าไม่มีเวลาจะเป็นนักศึกษาใช่ เรียนเฉพาะเสาร์และอาทิตย์มีปิดเทอมด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เรียน2 ปีมีสิทธิ์สอบใบประกอบวิชาชีพเภสัชกรรมไทย
ค่ะ
ถ้าได้เปิดร้านขายสมุนไพรได้หนึ่งแล้วนะ
ค่ะ
หนึ่งแล้วนะครับ สอง ถ้า สอบอีกเรียนอีก1 ปี
ค่ะ
มีสิทธิ์สอบเวชกรรมไทยได้ เปิดคลินิกการแพทย์แผนไทยได้เปลี่ยนสภาพเป็นหมอแพทย์แผนไทย
ค่ะ
เขาจะมีคำนำหน้าว่าพท.
ค่ะ
หรือแพทย์แผนไทยเอาล่ะ
ใช่
หลักสูตรนี้เราก็เลยเปิดมาถึงรุ่นที่ 7 แล้ว คุณรัตติกรหรือคุณจิเราเนี่ยเป็นรุ่นที่ 6 นะครับ
ค่ะ
เขาเรียกว่าหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพการแพทย์แผนไทย วงเล็บกไก่กไก่นี่คือวงเล็บตามกฎหมาย เภสัชกรรมไทยและเวชกรรมไทย จากภูมิปัญญาพัฒนาสู่สากล นี่คือคอนเซ็ปต์ของที่ม.รังสิตนะครับ เพราะว่าการเรียน หลักสูตรประกาศนียบัตรเนี่ยเรียนได้หลายที่ในประเทศไทยที่เป็นโรงเรียน แต่ของเราเป็นมหาวิทยาลัย
ค่ะ
มหาวิทยาลัยที่สอนแพทย์แผนไทยบัณฑิต และพื้นฐานมาจากคนเภสัชกรรม
ค่ะ
จึงเน้นความรู้แบบมหาวิทยาลัย ไม่ใช่โรงเรียนทั่วไป
ค่ะ
และก็เรียนในห้องแลบที่ ระดับมาตรฐานมหาวิทยาลัย
ค่ะ
ดังนั้น ตราที่ปรากฏในประกาศนียบัตรก็จะเป็นตราของมหาวิทยาลัย
ค่ะ
รังสิตควบคู่กับตราของวิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออก แล้วเรียนให้ทราบว่าปัจจุบันเรียนมา 6 รุ่นและคุณรัติกรเป็นรุ่นที่ 6 ปัจจุบันเปิดสอนรุ่นที่
ค่ะ
7 3 ปีเองนะครับเรียนเสาร์อาทิตย์อดทนหน่อยเนี่ย
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
มีสิทธิ์เปลี่ยนอาชีพจากที่เราเป็นอยู่ตอนนี้เป็นหมอได้เลยนะครับ
ค่ะ
เป็นหมอแพทย์แผนไทย แล้วก็จะเรียนรู้วิธีการรักษาคนไข้
ค่ะ
แล้วก็ยังสามารถไม่ใช่อยู่แค่เป็นหมอนะครับ การที่มีความรู้ดัง การแพทย์แผนไทยหรือเภสัชกรรมไทยไม่จำเป็นว่าเราต้องเป็นหมอเสมอไป
ค่ะ
แต่เราเข้าใจเสร็จเนี่ยเราสามารถเปิดคลินิกการแพทย์แผนไทยแบบเข้าใจได้
ค่ะ
สามารถไปประยุกต์ในไทยเวลเนส ได้ หรือศูนย์สุขภาพแบบไทย
ค่ะ
คำว่าของไทยเนี่ยมันแปลว่า ไปที่อื่นชาติอื่นไม่มีนะครับ มีเฉพาะที่นี่
ใช่ค่ะ
เปิดคลินิกได้ แล้วก็สามารถทำตำรับยาสมุนไพรได้ เดี๋ยวให้คุณเจเล่าให้ฟังประสบการณ์ตรง
ค่ะ
ว่ามันมีประโยชน์ขนาดไหน และที่สำคัญก็คือเรียนกัญชาทางการแพทย์แบบแผนไทย
ค่ะ
ที่ปรุงยาตำรับยาสารสำคัญกัญชาเพราะอะไรรู้ไหมครับยังไงสักวันหนึ่ง กฎหมายกัญชาต้องตราเป็นพระราชบัญญัติกัญชากัญชงแน่นอน
ค่ะ
รัฐบาลก็มีนโยบายแล้วว่าจะใช้ทางการแพทย์เท่านั้น และหนึ่งในทางการแพทย์ที่จะต้องเปิดแน่ๆ
ค่ะ
คือช่องว่างคือคนคนนั้นต้องเป็นแพทย์แผนไทย ถ้าเราไม่ได้เป็นหมอนะ ตอนนี้เขาเปิดโอกาสแล้วอีกหน่อยพอมันกฎหมายเขียนชัด การเรียนก็จะมีคนสมัครมากขึ้น
ค่ะ
การคัดกรองก็อาจจะยากขึ้นการแข่งขันก็สูงขึ้น
ใช่ค่ะ
แต่ถ้าในเวลาตอนนี้เราเรียนโดยที่กฎหมายยังไม่ออก เราก็มีโอกาสเข้าสู่ระบบในสถานการณ์ที่ยังไม่บูมหรือยังไม่ขาดแคลน
ค่ะ
ในเวลาตอนนี้ ดังนั้นท่านผู้ชมก็สามารถเปลี่ยนได้ที่จะไปรองรับกฎหมายกัญชาและรวมถึงกระท่อมในอนาคตในการปรุงตำรับ แบบการแพทย์แผนไทยและรวมถึงจะต่อยอดได้ด้วยเพราะอะไร คุณก็มีสิทธิ์ที่จะไป มีความคิดเพราะฐานสำคัญที่นี่เป็นมหาวิทยาลัยใช่ไหมครับคุณเข้าห้องแลบคุณมีสิทธิ์ที่จะไปวิจัยและพัฒนายาและผลิตภัณฑ์สมุนไพร
ค่ะ
ปัจจุบันมันมี กฎหมายเกี่ยวข้องผลิตภัณฑ์สมุนไพรเป็นกฎหมายต่างหากเลย
ใช่ค่ะ
พระราชบัญญัติผลิตภัณฑ์สมุนไพรถ้าคุณเข้าใจแพทย์แผนไทยคุณจะเข้าใจโลกนี้เลย
ใช่ค่ะ
ตามกฎหมาย ไม่ใช่อาหารเสริมแข่งกันเหมือนกันหมดตายกันเละไม่ว่าจะเป็นคอลลาเจนไฟเบอร์ <laughs> มันเหมือนกันหมดแต่ตำรับเนี่ยมันเป็นความรู้
ใช่
นะครับวิธีคิดมันเป็นความรู้ และที่สำคัญก็คือข่าวดี เรียนให้ทราบว่าซูมนิดนึงครับท่านผู้ชมต้องแคปหน้านี้เลย ถ่ายรูปไว้เลย
ค่ะ
เพราะ เรียนให้ทราบว่าข่าวดีก็คือเราเปิดมา6รุ่นนะ อัตราการสอบผ่านใบประกอบวิชาชีพสูงกว่าค่ามาตรฐานของทั้งประเทศต่อเนื่องมาหลายปีติดต่อกันแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ผิดหวัง โดยผมเป็นคณบดีเอง นะครับก็จะเรียน วิชาชีพการแพทย์แผนไทยและการพัฒนาสมุนไพรเพื่อเพิ่มมูลค่า ด้วยเทคโนโลยีสู่สากลไม่ใช่เรียนแค่ตำรับเฉยๆ
ค่ะ
ไม่ใช่เรียนจากภูมิปัญญาเฉยๆแต่คุณต้องมีความรู้ผสมผสานตำรับยาไปสู่กระบวนการวิจัยยาลมเนี่ยมันมาจากนับ หลายหมื่นหลายแสนตำรับ ที่รอคนเข้าใจไปหยิบมาเพื่อเอามาใช้ประโยชน์ในวงการแพทย์แผนไทยเพราะอายุของคนเรียน
ค่ะ ค่ะ
หลากหลายไม่มีอะไรต้องอายเลย
เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเรียนด้วยกัน
บางคน เรียนยังไม่จบม.6 เลย
ค่ะ
มาเรียนจริงไหม
มาเรียนใช่ค่ะ
บางคนจบปริญญาเอกแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
บางคนจบวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาอื่นมาเรียนก็มี
ค่ะ
ยาลม 300 จำพวก ตำรับยาโบราณ ช่วยกระตุ้นเลือดลมในระบบการไหลเวียน เสริมธาตุไฟและลมให้กับผู้สูงวัย และเสริมระบบทางเดินอาหารเคลื่อนตัวดีขึ้น สนับสนุนโดยน้ำมันมะพร้าวคุณภาพจากแมเนเจอร์
ท่านผู้ชมต้องแคปตรงนี้ไว้เพราะว่า มันใกล้จะเต็มแล้วครับ
อืม
ตอนนี้จะเรียนท่านผู้ชมว่าตอนนี้มันใกล้จะเต็มแล้ว
ค่ะ
ผมออกรายการ News Hour ไปแค่2ครั้งเนี่ย
ใช่ค่ะ
คือเราอาจจะรับได้ประมาณสัก50หรือไม่เกิน70พอแล้ว
อีกนิดเดียวจะเต็มแต่รีบมาก่อนเถอะรีบมาก่อนใช่ค่ะอาจารย์
ตอนนี้เต็ม ตอนนี้จะเต็มแล้ว ท่านผู้ชมต้องแคปตรงนี้และ QR code ตรงนี้ QR code ตรงนี้ครับท่านผู้ชม แค่สแกนเข้าไปถามรายละเอียดทักไลน์เข้าไป ถ้าท่านผู้ชมสนใจเนี่ยติดต่อ วิทยาลัยการแพทย์แผนตะวันออกม.รังสิต Line ID @188RZBZS ขออภัย 188RZBSZ เอาใหม่นะครับ Line ID เพิ่มเพื่อนแล้วก็กด @188RZBSZ โทรศัพท์ 0897705862 0897705862 เรียนเฉพาะเสาร์อาทิตย์คนอายุสูงสุดที่มาเรียนกับเรา76 ปีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้สูงมาก
รุ่นจิก็70อัพเหมือนกันนะคะ
70 อัพเรียนได้
ค่ะ
การเรียนมันเรียนได้ตลอดชีวิตอย่าไปคิดว่าเราอายุมากแล้วไม่อยากเรียนไม่จริงครับจะอบอุ่นมากเพราะอายุของคนเรียน
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
หลากหลายไม่มีอะไรต้องอายเลย
<chuckles> เหมือนคนในครอบครัวเดียวกันเรียนด้วยกัน
บางคน เรียนยังไม่จบม.6 เลย
ค่ะ
มาเรียนจริงไหม
มาเรียนใช่ค่ะ
บางคนจบปริญญาเอกแล้วก็มี
ใช่ค่ะ
บางคนจบวิทยาศาสตร์การแพทย์สาขาอื่นมาเรียนก็มีเภสัชยังมีเลย
ค่ะ หลากหลายสาขาอาชีพวิศวะสถาปนิกก็มาเรียน
วิศวะสถาปนิกก็มีนักกฎหมายก็มี
ใช่ค่ะ ถูกต้องค่ะ
หลากหลายมากครับเพราะฉะนั้นสังคมที่มีอยู่แบบนี้ มันเกื้อกูลกันได้ในอนาคตเพราะว่าพื้นฐานความรู้
ค่ะ
ไม่เหมือนกัน แต่มาเรียนสิ่งเดียวกัน
ค่ะ
ดังนั้นเครือข่ายที่อาศัยซึ่งกันและกันเนี่ยจะไม่เหมือนโรงเรียนทั่วไปเพราะคนเหล่านี้ ต้องการเข้ามาเรียนและได้ตรามหาวิทยาลัยไม่ใช่ตราโรงเรียนสอนแพทย์แผนไทยทั่วไป
ค่ะ ค่ะ
นะครับ คุณจิตเล่าให้ฟังถึงประสบการณ์ตรงหน่อยเพราะว่าไปเรียนมาแล้วสัก
ค่ะ ค่ะ <chuckles> ตอนนี้เทอมที่2ของปีที่1
ปีที่
ค่ะ
1นะครับปีที่1เทอมที่2แล้ว
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างได้แล้วเล่าให้ฟังโดยตรงเลยครับเชิญครับ
ค่ะอันดับแรกจั่วหัวไว้ว่ามาเป็นลูกศิษย์อาจารย์ปานเทพเถอะ <chuckles> นะคะคือที่ว่าอย่างนี้เนี่ยเป็นเพราะว่าคือรูปแบบการเรียนการสอนอย่างที่อาจารย์บอกว่าเป็นมหาวิทยาลัยทำให้เรามีครูบาอาจารย์ที่สอนเราอะนะคะก็คือเตรียมความพร้อมในการสอนมาก
ใช่ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะพร้อมที่จะให้ความรู้กับเราอย่างเต็มที่ เนื้อหาสาระต่างๆแล้วก็เปิดโอกาสให้เรามีโอกาสที่จะซักถามหรือเหมือนกับถกกันนะคะว่าอะไร ถูกต้องที่ถูกต้องเป็นอย่างไรมีข้อสงสัย
อืม
แล้วก็รวมไปถึง เรื่องของอย่างที่อาจารย์พูดถึงแลบนะคะ
อืม
มันทำให้เราได้สัมผัสของจริงได้ลงมือทำเองต้มเองกวนเองผสมเองชั่งน้ำหนักเองตอกเม็ดยาได้ลองทำทั้งหลาย
ของจริง อืม หลอดเออ ทำเองจริงๆเออ
วัดความชื้นของเม็ดยาอันนี้ได้หรือไม่ได้อะไรอย่างนี้นะคะก็ได้ลองทำด้วยตัวเองอันนี้คือจุด
เออ อืม แล้วคือมือวิทยาศาสตร์ด้วยมันต่างจากโรงเรียนสอนทั่วไปคือเป็นงานแบบวิทยาศาสตร์สุขภาพด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
ห้องแลบก็เป็นแลบแบบเภสัชด้วย
ใช่ค่ะใช่ค่ะเราเข้าคือเราเข้าไปปุ๊บเราจะมีความรู้สึกว่าโอ้โฮ
ใช่ไหมครับ
เอ๊ะเราเรียนแพทย์แผนไทย
<chuckles> จริงๆหรือเปล่า
<laughs> เราเรียนแพทย์แผนไทยแต่ว่าทำให้เราอะนะคะมันก็คือ เราเข้าใจความเป็นแพทย์แผนปัจจุบันไปด้วยในขณะเดียวกันในเวลาเดียวกันค่ะ
ในเวลาเดียวกันเพราะมันมีการเปรียบเทียบ
ใช่ค่ะคือทั้งเราเรียนแลบด้วยแล้วก็เรายังเรียนเรื่องของวิชาร่างกายมนุษย์เกี่ยวกับ Anatomy ซึ่งเดี๋ยวในสัปดาห์ถัดไปจะเรียนกับท่านอาจารย์ใหญ่
ใช่ไหม อืม ครับ
ได้ดูของจริงได้เห็นของจริง
เรียนกับอาจารย์ใหญ่คือศพด้วย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ศพมนุษย์จริงๆด้วย
เราจะได้เห็นว่ากล้ามเนื้ออวัยวะแต่ละส่วนต่างๆของร่างกายเป็นอย่างไรบ้างแล้วก็อาจารย์ค่อนข้างจะให้ข้อมูลกับเราอย่างเต็มที่เพื่อที่หลายๆคนอาจารย์ถ้าเราพูดกันตามจริง
ครับ
ในความเป็นจริงเนี่ยแพทย์แผนปัจจุบันอาจจะมีมุมมองต่อแพทย์แผนไทยอีกแบบหนึ่งใช่ไหมคะ
อืม ใช่
ในขณะที่แพทย์แผนไทยเองเขาก็มีการยกระดับงาน ว่าอย่างต่อเนื่องใช่ค่ะเพื่อที่จะสามารถ
อย่างต่อเนื่องนะ สื่อสารออกไปได้
สื่อสารได้ว่าง่ายๆคุยกันรู้เรื่อง
คุยกันรู้เรื่อง
คุยกับแพทย์แผนปัจจุบันรู้เรื่องซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเป้าหมายไม่ได้ว่ามาแข่งกันแต่หมายถึงว่าเป้าหมายอยู่ที่ผู้ป่วยที่เราจะช่วยในการดูแลเขา
อืม ครับ
มีอยู่อย่างหนึ่งที่อาจารย์ที่สอนเนี่ยอาจารย์บอกว่าถ้าเราเป็นแพทย์แผนไทยนะเราจะมีเวลาคุยกับคนไข้มากกว่าแพทย์แผนปัจจุบันด้วยนะอาจารย์เพราะว่า
ใช่ ใช่
เขาคือเราสามารถจะฟังคนไข้บ่นให้ฟังว่าเขาเป็นโน่นเป็นนั่นเป็นนี่
นานกว่าแพทย์แผนปัจจุบัน
ใช่คือเรามีเวลาให้
ที่เขาไม่ค่อยมีเวลาเพราะเรามีเวลามากกว่า
ใช่ค่ะใช่ ใช่ใช่อาจารย์คือเราฟังเราก็ขำว่าเออจริงด้วยอันนี้คือเรื่องจริงเลย
ครับ อันนี้เรื่องจริงนะครับ
อันนี้คือเรื่องจริงเลยเพราะว่าเวลาที่เราเจ็บไข้ได้ป่วยเราอยากถามหมอว่าทำไมเป็นอย่างนั้นทำไมมันเป็นอย่างนี้ แต่บางทีหมอแผนปัจจุบันเราก็ต้องยอมรับว่าคนไข้เขาเยอะเขาไม่มีเวลาแต่คนแพทย์แผนไทยจะมีเวลาที่จะให้คุยเยอะ
คนไทยก็เยอะ ครับ อืม
ยาลม300จำพวกตำรับยาโบราณ ช่วยกระตุ้นเลือดลมในระบบการไหลเวียน เสริมธาตุไฟและลมให้กับผู้สูงวัย และเสริมระบบทางเดินอาหารเคลื่อนตัวดีขึ้น